สวัสดีค่ะ เพลงเมื่อกี้นี้ติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ท่านเจ้าของรถนะคะ วันนี้เราก็อยู่กับ All New Titan 2017 นะคะ กับจอ Android ขนาด 9 นิ้วจอเดิมมันตาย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 นะคะ ก็เลยมาจอใหม่นะคะที่ใหญ่กว่าเดิมนะคะ เจ้าจอตัวนี้คือ Kevlar นะคะ Kevlar RAM 2 ROM 32 นะคะ CPU เป็น 4 Core Android Version 10.0 จอกระจก IPS 1024x600p ค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะ มาพร้อม 2 สล็อต USB นะคะ สามารถรองรับ control พวงมาลัยนะคะ กล้องถอยหลัง เดิมๆแบบนี้ได้แต่ต้องใส่ปลั๊กแปลงนะคะ จอเพดานนะคะ รองรับได้หมดเลยนะคะ ท่านเจ้าของรถนะคะ วันนี้เรามาอยู่กับการใช้งานนะคะ แถบด้านข้างนะคะ จะมีไฟก็ต่อเมื่อท่านเปิดไฟลีลีลีเห็นไหมคะ เปิดไฟหรี่ปุ๊บแสงไฟจะขึ้นมาพร้อมกับจอหรี่ไปในตัว ปิดไฟหรี่จอก็จะจ้าขึ้นมานะคะ แถบต่างๆนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียง back เหมือนกันหมดเลยกด home กลับบ้านสี่เหลี่ยมไว้ทำอะไร สี่เหลี่ยมเอาไว้สไลด์ออกล้างแอปนะคะ หรือเอาไว้ซ้อนหน้าจออย่างนี้ไม่ใช้สไลด์ออกไป สไลด์ออกไปแบบนี้นะคะ home ก็คือกดกลับบ้านหน้าแรกนั่นเองนะคะนำทางตัวนี้คือ Sygic นะคะเราเลือกให้เป็น Sygic ตัวนำทางแบบออฟไลน์ที่สามารถตรวจจับกล้องจับความเร็วได้นะคะ เดี๋ยวแม่ไว้แม่ค้าโหลดให้ดูก่อนนะคะ ทีนี้มา test เสียงกันค่ะ YouTube แบบไม่มีโฆษณา อยากฟังอะไรนะคะ ก็ search เลยค่ะ อะไรดีที่ไม่ติดลิขสิทธิ์ ไหนไหนไหน ถ้าติดลิขสิทธิ์แล้วเดี๋ยวเขาปิดเสียงเรานะคะ ลำโพงเดิมๆนะคะ 4 ประตูนะคะ คันนี้ โอ้ยพี่สมภพขอบพระคุณค่ะ เปลี่ยนรู้สึกเพลงมันจะดูท่าทางแล้วมันจะติดนะคะ อันนี้เสียงได้มาแต่ใดลำโพงล้วนๆนะคะ ภาพชัดไหม แม่ค้าภูมิใจนำเสนอมากรุ่นนี้ ภาพมันชัดมากนะคะ คมกริบเลยนะคะอัลฟานะคะขอโทษค่ะ Kevlar นะคะ Kevlar RAM2 ของเรานะคะ เล่นพื้นหลังก็ได้ ลงไปเลย ลงไปเล่นพื้นหลังเลย แล้วเราก็ไปตั้งค่าเสียงนะคะ ไหนล่ะ ตั้งค่าเสียง EQ จะปรับตามไหนก็ได้นะคะ นี่ กลับมา ปิดจอก็ได้ เปิดจอก็ได้ เห็นไหมคะ อยากได้อะไรพิมพ์ลงไปเลยค่ะ โฆษณาไม่มี ไม่ต้องกดให้ลำบากนะคะ
อกหัก ที่รัก
นะคะ เห็นไหมคะ control พวงมาลัยก็ใช้ได้ ขณะฟังเพลงนะคะ อยากใส่ ถอยถอยถอยนะคะ ถอยถอยถอย เส้นขึ้น เสียง drop ลงแต่ยังมีเสียงอยู่นะคะ มันสว่างไปปรับภาพเห็นไหมคะ แค่นี้ก็ชัดแล้วนะคะ
ทุกวันไม่แปลกเจอแต่คนไม่รักดี
ไปเล่นพื้นหลังอยากนำทาง แตะนำทางเลยค่ะ
อย่าตีนี้ เธอเรียนจากไหน ไปเจ็บใจโว้ยที่รักกันเจ็บใจจัง
ลดเสียงลงหน่อยนะคะ เดี๋ยวไม่ได้ยินเสียงแม่ค้า นะคะ ตัวนี้คือนำทางแบบ ออฟไลน์นะคะ Sygic นะคะ เวอร์ชัน2021 อยากไปไหนพิมพ์เลยค่ะนะคะ ไปนี่100 กว่าโลจาก ลงโป๊ะบางละมุงชลบุรีนะคะ ไปนนทบุรี100 กว่าโล ขอเส้นทางเขาเลยค่ะ ตัวนี้ไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตนะคะ บอก สถานะรถติดได้ด้วยนะคะ ถนนก่อสร้างเตือนรับคำเตือนจากกลุ่มคนที่ใช้ Sygic ด้วยกันนะคะ เข้ากรุงเทพไม่มีหลงแน่นอนนะคะ ตัวนี้มีเส้นทางแยกให้ชัดเจน เราจะลงซ้ายลงขวานะคะ เราแรม2ใจเย็นกับเขานิดนึงนะคะ แรม2รอม32เท่านั้นนะคะ เปิดครั้งแรกรอหน่อยนะคะ เห็นไหมคะ กล้องตรวจจับความเร็ว มีตั้ง5จุดแต่ละจุดนะคะเขาก็จะบ่งบอกด้วยแหละว่าเราอ่ะ ควรขับที่กี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ จับที่ความเร็วเท่าไหร่นะคะเราก็เริ่มนำทางพอเริ่มนำทางเนี่ยเห็นไหมคะเพลงเราก็ยังฟังอยู่นะ เรากดโฮมไปด้านหลังก็ได้ นะคะเพลงก็อยากฟัง นำทางก็อยากเล่นกดสี่เหลี่ยมค่ะ เลื่อนเห็นไหมคะกดค้างที่หัวมันค่ะแล้วลาก ปล่อยมือ ปล่อยมือแล้วรอสักครู่จนกว่าหน้านี้จะขึ้นเสร็จสับเรียบร้อยนะคะพร้อมใช้งานแล้วเคาะอีกหน้าหนึ่งขึ้นมาค่ะ เคาะไซจิกขึ้นมานะคะมันจะเล่นพร้อมกันนะคะ เห็นไหมคะเล่นได้2หน้าซ้อนกันแล้วพร้อมกันเลยนะคะ70 30นะคะ เราอยากดู YouTube จอใหญ่ นะคะใหญ่กว่านำทางเราก็ทำได้แบบนี้เลยนะคะหรือตรงสีขาวๆเนี่ยค่ะ แยกมา50 50แบบนี้ก็ได้หรือแยกมา70 30เล่น GPS ใหญ่อย่างนี้ก็ได้นะคะแต่เวลาเราดึงเนี่ยเราต้องรอนิดนึงนะคะจนกว่าหน้ามันจะขึ้นสมบูรณ์แบบพร้อมเล่นนะเราถึงจะนำทางไปต่อได้ เห็นไหมคะ เราไม่ได้แรงมากแต่เราก็ทำได้เหมือนแรม4ทุกอย่างเลยนะคะแอปดีไม่มีโฆษณานะคะไม่ต้องใช้เน็ตในการนำทางว้าวๆเลยนะคะเราลากปั๊บ ลากให้สุดนะคะลากไปฝั่งไหนก็ได้นะคะมันจะเหลือแค่จอเดียวอันนี้แม่ค้าใช้ถุงมือมันเลยจะหนืดหน่อยนะคะก็ลากให้ดูแบบนี้นะคะ อ่ะทีนี้นะคะถ้าอยากจะหยุดสไลด์ลงมามันอยู่ข้างบนนะคะกดหยุด นะคะกดหยุดแค่นี้เองเสียงก็จะหยุดไปแล้วนะคะเรามาเปิดแอปตัวอื่นได้นะคะเรามาดูทีวีกันนะคะแอปดูทีวีแบบไม่มีโฆษณา3579อยากดูช่องไหนอมรินทร์ก็ได้นะคะแตะเข้าไป1ครั้งค่ะ กด play ค่ะแตะครั้งเดียวพอนะคะใจเย็นนิดนึงพอเขาเปิดเล่นแล้วเขาก็จะเล่นลื่นๆเลยค่ะ
อีกตอนตีสอง
เสียงนี่ความดังนี่อยู่ที่บางช่องด้วยนะคะอันนี้แม่ค้าเปิดประตูรถเนาะเสียงมันก็จะไม่ได้ดังมากเท่าไหร่นะคะแต่อยากให้ดูว่าทำอะไรได้มากกว่าและสอนการใช้งานของท่านเจ้าของรถเปลี่ยนช่องค่ะ back ค่ะ back อีกครั้งค่ะอย่า back จึกจึกจึกนะคะค่อยๆ back นะคะค่อยๆ back นะคะอยากดูช่องไหนก็ว่ากันไปเลื่อนขึ้นแถบหายแถบหมวดหมู่หายเลื่อนลงแถบกลับมานะคะสีเขียวๆค่ะสีเขียวๆก็จะเป็นซีรีส์นะคะหนังเป็นตอนนั่นเองนะคะหนังไทยหนังเทศหนังเกาหลีหนังการ์ตูนนะคะตอบโจทย์ทั้งคุณลูกคุณแม่คุณพ่อนะคะใช้ได้หมดเลยอยากดูอะไรก็ว่าไปบางอันมันเปิดไม่ได้เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะคะ ให้ดูแค่นี้นะคะเผื่อพี่ๆท่านใดอยากเห็นมากกว่านี้มาดูที่หน้าร้านนะคะสีแดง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 ก็คือภาพยนตร์ปกติจะเป็นหนังชนโลงหนังชนโลงตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะมันก็จะเป็นหนังแบบ วนซ้ำหนังเก่าเล่าใหม่หนังเกรดบีหนัง Netflix หนังซูมหนังตั้งแต่สมัยพ่อแม่เราอะไรก็ว่าไปนะคะ แตะเข้าไปหนึ่งครั้งนะคะสีแดงๆหายคือเรากดติดแล้วนะคะกด play ชึบ อ๋ออันนี้เป็นมงกุฎนะคะ เอาใหม่เอาใหม่เอาเรื่องนี้ กด play กดไม่โดนนะคะ ถุงมือมันใหญ่ไป รอสักครู่ <laughs> มันช้า นะถ้าดูหนังนี่จะต้องนิดหนึ่ง มันฉีบออกถ้ามันฉีบออกอย่างนี้นะคะลูกค้าเข้าใหม่นะคะเข้าใหม่นะเพราะว่าบางทีเราเปิดหลายๆโหมดควบคู่กันไปนะคะเขาก็จะงงๆหน่อยนะคะเราแรมน้อยนะคะ ความจำไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะก็จะลืมไปบ้าง อ่ะเอากดใหม่กดใหม่สีแดงๆเมื่อกี้เอาใหม่ เรายืนยันว่าเราเล่นได้ทุก เรายืนยันว่าเราเล่นได้ทุกอย่างนะคะอ่ะเอาใหม่กดไปหนึ่งครั้งสีแดงๆหายคือเรากดติดแล้วนะคะ กด play ค่ะ กด play เราคือสมาชิกปกติภาคไทยเท่านั้นนะคะเมื่อกี้นี่มันค้างนะคะ เห็นไหมคะอ่ะพอนะคะ นี่ดูได้แบบนี้เลยลื่นๆเลยนะคะ ตอนกดมันจะช้าหน่อยนะคะพอเข้าดูหนังแล้วเล่นได้สบายๆเลยนะคะเสร็จแล้วนะคะวิทยุนะคะสำหรับท่านใดที่อยากฟังวิทยุแตะตรงนี้นะคะวิทยุ อ่ะ บ้านเราก็จะได้ 107.75 หาคลื่นก่อน ก็ หาคลื่นก็จะประมาณนี้นะคะสมมติเราได้คลื่นแล้วเรากดค้างเพื่อบันทึกนะคะถ้าเรา back ก็คือการออกนะคะวิทยุฟังได้ปกตินะคะเดี๋ยวแม่ค้าไปซ่อมเสามันก่อนนะคะ อันนี้เสามันไม่มีสัญญาณนะคะ เพลง ผ่าน USB กดตัวนี้นะคะกด3ขีดค่ะ กดอัลบั้มเลือกเพลงของเรา อันนี้ก็จะเป็นเพลงลิขสิทธิ์อีกนะคะถ้ากด back มันจะเลิกเล่นถ้ากด home มันจะมาเล่นตรงนี้นะคะหน้าตรงนี้นอกนั้นก็Google Map นะคะสำหรับพี่ๆท่านใดที่เดินทางบ่อยๆนะคะถนัดใช้ Google Map นะคะ Google Map เราก็มีให้นะคะ Google Map ก็จะเป็นนำทางแบบใช้เน็ตนะคะใช้อินเทอร์เน็ตเห็นไหมคะ Google Map ช้ากว่าไซจิกอีกนะคะเพราะว่ามันต้องโหลดและดึงเยอะมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้เนี่ยแม่ค้าแนะนำนะคะ ถ้า ram 2เนี่ยให้ใช้ Sygic ดีกว่าจะใช้ Google Map นะคะ Google Map มันโหลดช้านะคะ ประมาณนี้นะคะ ram 2ทำได้ประมาณนี้นะคะ ram 2 ROM 32 เล่นทั่วไปภาพชัดเสียงดีภาพสวยแน่นอนนะคะ YouTube ไม่มีปัญหาเล่นลื่นเลยนะคะ ดูหนังได้บ้างแต่นำทางไม่ค่อยเหมาะกับ ram 2เท่าไหร่นะคะ แต่ก็นำทางได้เหมือนกัน ถ้าจะใช้ให้ใช้แบบออฟไลน์แทนนะคะ วันนี้แม่ค้าส่งงานแล้วไปแล้วนะคะ ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ